สวัสดี หลัง เทศกาลสงกรานต์นะครับ วันนี้ก็เปิดงานวันแรกนะ มีรถเวอร์ชันพิเศษเลยนะครับ Xmax300Sp นะฮะมา เซ็ตโช้คหน้าพร้อมกับโหลดนะครับ ให้นุ่มนวล สูตรร้านผมจะไม่ตัดแกนนะครับ สามารถที่จะทำกลับเดิมได้นะครับ วันนี้ก็แต่งมาแล้วนะฮะทั้งสีทั้งเบาะทั้งโช้คหลังนะฮะ ทำโช้คหน้าอย่างเดียวจบเลยนะครับ สีตัวนี้เป็นสีแบบเงาด้วยนะครับ ผมว่าดีกว่าสีด้านนะ แต่แล้วแต่คนชอบคนชอบสีด้านนะ แต่ผมชอบสีเงา ผมว่ามันดูแลง่ายกว่านะครับ ไปครับลงมือทำงานกัน ครับ อันนี้ก็เป็นโช้คหน้าของ X-Max นะครับ อันนี้เราจะใส่สปริงโหลดเข้าไปนะครับ เราจะไม่ตัดนะครับ ไม่ตัดแกนนะครับ เพื่อที่สามารถที่จะทำกลับเดิมได้ นะครับ แล้วการไปตัดแกนเนี่ยมันก็จะเสีย แกนก็จะเสียไปเลยนะฮะไม่สามารถที่จะทำกลับเดิมได้ แล้วก็ รถมันก็จะมีความเตี้ย มากก็จริงนะฮะแต่ว่ามันไม่เหมาะกับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้เราทำการติดตั้งนะครับ ชุดวาล์วเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการไข torque นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะฮะความสูงระหว่างโช้คที่โหลดแล้วกับโช้ค standard นะครับ อันนี้ก็เป็นความสูงที่ เอามาเทียบกันให้ดูระหว่างโช้คที่เราโหลดแล้วก็ยังไม่โหลดนะครับ ก็จะเสียระยะยุบไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะทำให้เขานุ่มนวลนะครับ ใช้งานได้นะครับ วันนี้ก็แนะนำแค่ 2 นิ้วครึ่งนะครับ ไม่ควรจะเตี้ยกว่านี้แล้วเพราะเตี้ยกว่านี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะใช้งานในชีวิตประจำวันลำบากละนะครับ ครับ X-Max นะครับคันนี้เราก็ ติดตั้งโช้คเข้าไปเรียบร้อยนะครับ อยู่ในช่วงของการประกอบคาลิปเปอร์เบรกกับ ใส่บังโคลนแล้วก็ไข torque นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าสั่งอัปเกรดนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกนะครับ เป็น Nexzter นะครับ ของดีนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ระยะเบรกสั้นลงนะครับ เนื้อนุ่มนะฮะ เบรกดีขึ้น เห็นผลชัดเจนนะครับ ใครยังไม่เคยก็ลองดูนะครับ ของดีราคาประหยัดนะครับ เราติดตั้งผ้าเบรกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการไข torque นะครับ ตามค่ามาตรฐานนะครับ เพื่อป้องกันการคลายตัวของน็อตนะครับ น็อตพวกนี้เวลาสั่นๆเองเนี่ยคลายได้นะครับ ต้องคอยระวังนะฮะแต่ถ้าเราไข torque แล้วน้ำยากันคลายแล้วก็จะโอเคละ ครับเมื่อไขน็อต คาลิปเปอร์เบรกเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการไข torque น็อตเพลาล้อนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะไปส่งมอบให้เจ้าของได้ทำการทดสอบกันนะครับ เนี่ยวางเท้าได้เต็มขึ้นนะ กำเบรกหน้าอย่างเดียวครับ เนี่ย มันจะนุ่มขึ้น